ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนพี่กู๊ด
อยู่ที่สับตาบอล
กำลังจะไปไหนนะ
เต้นลูกบอล
เดินขึ้นไหวไหม
เธอคือ โอ้โห
ขึ้นไหวไหม เห็นน้องไหมน้องเขามีแรงเห็นไหม ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดิน ห่อลิ้นอีกแล้วไหนห่อลิ้นโชว์ ช้าๆช้าๆช้าๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ หนองสมบูรณ์ เห็นสนามไหม ไปเลยเห็นไหมขึ้นไปเลย ของน้องเองครับ
น้องหน้าตาเหมือนในคลิปเลยเฮ้ยอันนี้ช่องตัวกลมครับ
ใช่ครับ
เจอคนดัง
<laughs> พี่ดีใจวิ่งหนีไปแล้ว
คนดังเว้ย
เดี๋ยว กูดเขิน
เจอคนดัง
ไปขึ้นสนามเลย
เล่นบนสนามหญ้าแล้วเข่าจะไม่เจ็บเตะเลย
โอ้โหได้เลยมาแล้วนี่
ได้ไหมเอาลูก
เดี๋ยว วิ่งตามไปด้วยเร็ว เขาให้เล่นบนนี้หรือเปล่านะ ดูป้ายก่อนนะ คือไปเตะ พี่กู๊ดก็ห้ามเตะบอลบนนั้นลงมา ลงมา นู่นไปเล่นกันข้างในนู่นไปตรงนี้เขาไม่ให้เล่นตาเพิ่งเห็น
เตะได้แล้วครับพื้นที่มันน้อยนะ
นู่นน่ะเข้าไปในนู้นลูกไปเตะในนู้นก็ได้ ทางนี้ครับทางนี้นี่ที่ว่างๆนี่ตรงท่อนุ่นปลาไปเตะกันตรงนู้น โอเคเตะได้ น่าพี่ชวนไปเตะงูนู่นเห็นไหมนู่น เอาเตะกับพี่พี่เตะให้
กลับแล้วเพื่อน อุ้ย
โอ้เอาวิ่งรับเร็ววิ่งรับเร็ว
มา
เตะมาทางนี้
เฮ้ยวัยรุ่นเจอคนดังเจอคนดัง
วัยรุ่น
เจอคนดัง
ก็ได้น่ะถ้าเข้ามา
เออใช่ ถอยหน่อยถอยหน่อย
ขอบอลน้องหน่อยลูกเบาๆ
เดี๋ยวพี่เตะให้ดิพี่เตะให้ โอเค
ให้น้องโอเค
เก็บไว้ดีๆเลย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
กู๊ดครับ
ว้า
ไม่กลัว
ค่อยๆฟังระวังน้องลูกค่อยๆน้องนี่น้องลูกระวังระวัง
ฮึบฮึบฮึบ โอเค เอาพี่เล่นด้วยพี่เล่นด้วย
พี่ขึ้นพี่จะเอาน้ำหนัก
ขึ้นไหวไหม
ตังเบานะลูกเล่นกับน้องเบานะ จับเล่นกับน้องเบานะ
<laughs>
ค่อย
เดี๋ยว พี่เขาตัว
ขาเหยียบข้างบนขาเหยียบข้างบน
<laughs>
โอเค
ไม่เออเลย
ต้องสองคนกดเลย
พี่เพิ่ง23เอง
พี่กู๊ดพี่หนัก23โล
เอาน้องไม่ขึ้น
อี ไม่อยากเอาตัวสัว
ได้แค่นี้ลูก
สูงพอยัง
สูงพอแล้ว
โอเค
เดี๋ยวให้น้องลงก่อนลูกให้น้อง
หวานน้อย บอกยายหมุนให้กู๊ดหน่อย
ต้องเกาะดีๆนะระลึกเลยนะเนี่ยเธอเคยมากินข้าวแล้วเธอล่วง จับแน่นๆ
ไหวเปล่า เวียนหัวไหม เวียนหัวหรือเปล่า พอแล้วจับหน่อยจับหน่อยเวียนหัว ขึ้นได้ไหม อึ๊บอึ๊บเอาตูดขึ้นก่อน โอเค
จับนะ
เอาเลยเลยนะ
จับนะ
เอาเลยเลยนะ
ไม่ได้มันไม่มีที่รองเจ็บ
ยาฮู
รู้ไหม
แน่น
ยาฮู ยาฮู
แรงแล้วแรงแล้วพอ
ยา
พอยัง
ยา
ยายเบาให้นะ
พอแล้วพอแล้ว ไม่อยากจะลงแล้ว
เดี๋ยวตี้ใจเย็นๆ
โอเคลงได้ เอาลองปีนดู ระวังหัวโขก
เล่นรถไฟไหม
เอ้าไปออกอยู่นู้น
ถ้าสมมติว่าเราแปะแฟนได้เราแปะได้
ออกมาแล้ว อึ๊บ ดันตูดหน่อย
ขึ้นมาแล้ว อ้าวขึ้นไม่ได้ ขึ้นไปขึ้นไป ยี่ขึ้นมาแล้ว เก่งนะ
ครับ
เก่งนะ ถ้าแปะก็ไม่เป็นไรอยู่ดี
อะไร ลงได้ไหม ลงไม่ได้เอายายรับหน่อย
ลงไม่ได้
ยายต้องรับ
ยายต้องรับลูกกลัวสูง ดูเกาะ
<laughs>
ไหวไหม
โอ้ปีนขึ้นได้ด้วย โอเคนั่งได้แล้ว ไหนถามที่พี่ชื่ออะไรบ้าง
ชื่อกระตังครับชื่อแพน
พี่กระตัง
อ๋อ
แล้วพี่คนชื่ออะไรถามพี่คนที่
อันนี้ว่าสวยชื่ออะไรชื่ออะไรแพน ชื่ออะไรสดใส ไปดีนั่งอะไร
นั่งตรงนี้นะเดี๋ยวให้พี่ถ่ายรูปด้วยมาถ่ายชวนพี่ถ่ายรูปกันดีกว่า
หันหน้าไปที่
นี่หันหน้ามางี้หันหน้ามางี้
ถ่ายรูปกับพี่สิ
นี่เอายายขยับให้กู๊ดหน่อยหันหน้ากู๊ดมา
เอา
มาขึ้นมาเลยมานั่งบนนี้เลย
โอเคได้อันนี้อยู่แค่
เถิบมา เถิบมา
ค่ะอันนี้อยู่อ่ะ
ใช่
นั่งเฉยๆเดี๋ยวตาถ่ายให้
ติ้วติ้ว
หมดยางมาขึ้นมาลูกขยับมาอีกขยับอีกได้ขยับอีกได้โอเค ยายถอย
ยี่สามนิ้ว
อึ๊บหนึ่งสองอย่างงี้มองยิ้มยิ้ม
กลัว
เรียบร้อยลูก
เจ็บเลย
โอ้ย
เจ็บ
เจ็บไหมลูก
ไม่มากครับ พี่เอากระเทกอีกดิกระเทกสนุกมากโอ้ยอันนี้ปีนใหญ่เหอะ
<laughs> ดูมีน้องขึ้นมาเล่นด้วยครับทุกคน
พ่อ
เป็นพี่ๆที่อยู่ที่นครสวรรค์นี่แหละนะ
แต่มันไม่ออก
นี่ไงนี่ไงหันขามา หันขามา เขาจะถ่ายรูปกันแล้วลงถ่ายรูปกับพี่
<laughs>
อยากถ่ายรูป
พี่กู๊ดกลัวเหรอ
พูดกลัว
พี่กู๊ดกลัว
มาดูประจำ
โอเค
ขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลย
ยิ้มดิยิ้มดิ
ไม่กลัว
ไม่ต้องกลัวยายอยู่
<laughs> มองงี้มองเก๋นี่มองเก๋
นี่เนี่ยมองเก๋เนี่ยเอายก
มาชูมือ
ชูมือด้วยเช่หนึ่งสองเย่ สวยโอเค <laughs> กลัวกลัวไม่เคยขึ้นสูงขนาดนี้นะ
เอาอย่า มีลายเซ็นไหม
bye bye พี่ๆก่อน
มีลายเซ็นไหม
น้องยังเซ็นไม่ได้
<laughs> พี่เขาว่ามีลายเซ็นไหม
บาย
มาให้ยายถือให้
แบบตัวกลม
บ๊ายบายก่อนลูก
bye bye พี่ก่อน bye bye พี่ก่อนจะมืดแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
พี่กูรอด้วย เมื่อกี้เจอจิ้งจกใช่ไหม
ได้
จิ้งจกกี่ตัว
สับตัว
มีอะไรบ้าง
ลูกพ่อมีลูกแม่มีลูกจิ้งจก
วันนี้ไปไหนมา
เล่นกับเพื่อน
เล่นกับพี่ๆ
เล่นกับพี่ๆก็มีลูกบอลแล้วอ่ะ
โอเค
บ๊ายบายฝากกดติดตามให้กูนะ บาย